สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาพารีวิวอะไรเอ่ย นี่คือ บ๊วยค่ะทุกคนบ๊วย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 อู้เม็ดโตๆอวบทั้งนั้นเลย รอบแรกเราซื้อมาแค่ครึ่งกิโลนะคะ รอบนี้เราสั่งมาหนึ่งกิโลเลยนะคะ ทุกคนเม็ดเขาใหญ่มากร้านนี้นะคะ ได้เยอะมากเลยนะทุกคนนี่เกินกิโลนะเราชั่งดูแล้วนะคะ นี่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 เกินหนึ่งกิโลเลยนะคะ ทุกคนดูดิเม็ดเขาใหญ่มากนะคะ เราสั่งมาจากแอป Shopee ค่ะนี่ร้านเขามีนะคะเนี่ยสั่งเป็นรอบที่สองแล้วก็ยังรอการจัดส่งอีกสองกิโลนะคะ สั่งอีกโอ้โห เยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นรสชาติก็จะเป็นยังไงมีหลายสีนะคะ แต่ละสีก็รสชาติไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะเดี๋ยวมาชิมสีม่วงกันเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะโอ้เม็ดเขาจะอวบอ้วนมากเลยนะคะ ดูดูเม็ดเขาโอ้ดูความเม็ดเขานี่นะคะมีสองสีม่วง อืม อืม อืมอร่อยมากเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ซื้อถูกมากเลยนะคะโลละแปดสิบบาทเองอ่ะอืม ออกหวาน ไม่เปรี้ยวมากนะคะ กินแบบ กินเพลินๆได้เลยอืม เราชิมสีอะไรไปบ้างแล้ว นี่ค่ะ เรามาสีเขียวบ้าง อืม อร่อยมากเลยค่ะเม็ดใหญ่นะคะเม็ดใหญ่ฉ่ำ เม็ดเล็กนิดเดียวค่ะ อืม เนื้อไม่เละนะคะเนื้อไม่เละมากชิมไปสามสีแล้ว เป็นสีส้มค่ะ เนื้อแน่นมากเลยนะคะ อร่อยนะคะแต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ออกมีติดเค็มปลายมานิดนึงนะคะแต่ว่าสีม่วงอ่ะสีม่วงอ่ะอร่อยมากเลยค่ะทุกคนเม็ดเต็มมากเลย เอออันนี้ไม่สีอันนี้สีส้มเนาะ อืม อืม สีส้มก็อร่อย เอานี้ออกเป็นใสๆเอาเป็นสีนี้กัน อืม อืม เม็ดก็เล็กนิดเดียวค่ะแล้วร้านนี้ส่งเร็วมากสั่งของส่งเร็วมากนะคะเนี่ย สีนี้มีติดติดเปรี้ยวมานิดนึง นี่นะคะ อืม อันนี้ติดเปรี้ยวติดเปรี้ยวติดเค็มมานิดนึง เขียวนี้เราลองยังเขียวนี้เรายังไม่ลองเนาะเพราะเมื่อกี้เราลองเขียวตัวนี้ไปเราลองเขียวตัวนี้กัน อืม อืมความเนื้อเขา อืม อืม ตัวนี้หวาน อร่อยมาก อันนี้มันจะเป็นลูกอะไรอ่ะเขาเรียกลูกอะไรเชอรี่หรืออะไรตัวเอง แต่โดยรวมแล้ว สีม่วงเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก ลูกใหญ่ที่สุดแล้ว เนี่ย สีม่วงอร่อยค่ะอืม ดูเนื้อเขา เม็ดใหญ่มากอืม ได้เยอะมากค่ะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ มารีวิวบ๊วยให้ฝากให้ดูนะคะ เผื่อใครอยากซื้อมาสั่งไว้กินเล่นเวลาง่วงๆก็เอามากินเล่นได้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ